สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับหัวข้อนี้ก็คือสนามไฟฟ้าของจุดประจุเนาะเราก็จะมาทวนเนื้อหาคร่าวๆกันก่อนที่เราจะลงมือคำนวณนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งที่จะทวนคืออะไร ถ้าเกิดว่าเป็นสนามไฟฟ้าที่เป็นประจุบวกนะคะ ถ้าเป็นสนามไฟฟ้าที่มีค่าเป็นประจุบวกนะคะเขาก็จะมีทิศพุ่งออกจากตัวเองนะคะ พุ่งออกจากตัวเอง อันนี้ทวนนะ ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าตัวเป็นทิศลบนะคะ เขาก็จะพุ่งเข้าหาตัวเอง ซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาได้บอกอะไรนะบ้างเขาบอกว่าจากรูปนะคะ จงหาว่าสนามไฟฟ้าของบวก2คูณ10กำลังลบ3โจทย์ใช้คำว่าบวก2คูณ10กำลังลบ3แสดงว่าเราต้องใช้เงื่อนไขของ ประจุบวกนะคะ เงื่อนไขของประจุบวก และจากโจทย์เขาบอกว่าให้พิจารณาจากที่จุด A นะคะ นั่นหมายความว่าไงน้องพุ่งออกไปจากตัวเองเลยนะ พุ่งออกได้ทุกทิศทางค่ะ คร่าวๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่หัวลูกศรพุ่งออก โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าไง หมายความว่าเราก็สามารถตอบคำตอบแรกได้แล้วนะคะว่ามันพุ่งไปทางขวานะคะ เพราะว่าเราสนใจที่จุด A นะคะ เราสนใจที่จุด A เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนที่ตัวข้างล่างเดี๋ยวครูขออนุญาตลบนะคะ เพื่อที่จะทำการคำนวณให้น้องดูนะคะว่าจากข้อมูลตรงนี้ที่เขาให้มาเนี่ยเราจะได้ความเข้มของสนามไฟฟ้าเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณค่าความเข้มค่ะ เราก็จะสามารถหาได้จากสมการ E เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าไง ค่าเราก็สามารถเทคได้เลย ค่าคงที่ของคูลอมหรือค่า K ก็จะมีค่าเท่ากับ9คูณ10กำลัง9นะคะ ประจุที่เขาให้มานะคะ ก็คือ2คูณ10กำลังลบ3แนะนำนิดนึงนะคะ เป็นการทวนเนื้อหานะคะ ก็คือว่าเวลาน้องคำนวณค่าความเข้มของสนามไฟฟ้านะคะ น้องไม่ต้องใส่ เราจะไม่ใส่เครื่องหมายของประจุนะคะ ลงในสมการคำนวณนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดต่อเลยนะคะ จากบวก2คูณ10ยกกำลังลบ3ก็จะเป็น2คูณ10ยกกำลังลบ3ปกตินะคะ ซึ่งระยะห่างนะคะ จากจุดประจุไปหาจุด A ที่เราต้องการเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ3เมตรตรงนี้นะ3เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถหารได้นะคะ ก็คือหารด้วย3กำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้น3กำลัง2มีค่าเท่ากับ9นะคะก็ตัดตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยจากสมการเราก็จะได้2คูณ10ยกกำลังลบ6นิวตันต่อคูลอมนะคะซึ่งเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วนะว่ามันไปทางขวานะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็จะยังง่ายๆอยู่นะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลคร่าวๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่ต้องเน้นย้ำคืออะไรก็คือประจุบวกประจุลบของ สนามเนี่ยมีทิศยังไงบ้างนะคะแล้วก็ในการคำนวณเรายังไม่ได้ใส่เครื่องหมายของ ประจุลงในสมการคำนวณนะคะอันนี้ต้องเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2ค่ะ อันนี้เป็นการทวนนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ